สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับพอดีวันนี้นะครับเป็นคลิปการบันทึกการเดินทางนะครับของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับก็เวลาและวันตามคลิปเลยนะครับก็วันดีวันนี้นะครับเราจะไป แถวแถววงเวียนเล็กนะครับท่าดินแดงนะครับแล้วก็ เราก็ใช้เส้นทางการเดินทางเดิมๆของเรานะครับแต่พอดีวันนี้นะครับเราถูกบังคับนะครับเราถูกบังคับ <laughs> เนื่องจากเราออกมาสักขวาเยอะไปนะครับเราเลยถูกบังคับให้ตรงไปนะครับเราจะเข้าตรงหลานหลวง สี่แยกหลานหลวงเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไม่ได้นะครับเราจะเข้าแยกตรงหลานหลวงแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไม่ได้นะเราก็เลยถูกบังคับให้วิ่งไปทางด้าน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรา วิ่งยังไงนะตรงนั้น แล้วเราก็จะวิ่งกลับไปทางเดิมนะครับไปขึ้นสะพานพระปกเหมือนเดิมนะเพราะว่าสะพานพระปกเนี่ยมันลงมานะครับลงมาจากสะพานพระปกเนี่ยแล้วมันเข้าวงเวียนเล็กได้ง่ายกว่าไป ขึ้นตรง สะพาน พุทธนะ ก็ เดี๋ยว เราดูการวิ่งนะเนื่องจากว่าตรงนี้นะเราเราออกมาสักขวาจะเยอะเลยนะเราออกมาจะเลนขวาเยอะเลยนะแล้วเราก็เบียดเข้าไม่ค่อยทันด้วยนะเราก็เลย เอ่อเราก็เลยว่าโดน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 บังคับนะโดนบังคับให้เข้าซ้ายไปนะเราก็เลยโดนบังคับให้เข้าซ้ายไป แบบ ไม่สักเต็มใจสักเท่าไหร่นะ <laughs> นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าไอ้ข้างหน้านะตรงตรงแยกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าแยกหลานหลวงนะข้างหน้าเราเนี่ยตรงด้านซ้ายของเรานะตรงปริมาณประมาณสัก ป้อมป้อมป้อม ป้อมป้อมพระการใช่ไหมด้านซ้ายเราจะเป็นป้อมพระการนะเขาก็จะปิดเส้นทางนะไม่ให้เราเลี้ยวซ้ายปกติเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนั้นก็ได้นะเป็นอะไรนะผัดไทยประตูผีใช่ไหมไทยประตูผีแล้วก็มีอะไรนะ ตรงนั้นนะตรงเส้นเส้นเส้นผัดไทยประตูผีอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะตอนนี้เราโดนเราโดนบีบบังคับมาให้วิ่งมาทางด้านตึกของตึกการบินไทยนะซึ่งตึกการบินไทยเราอยู่ซ้ายมือตึกสีฟ้าๆตรงนั้นนะฮะ เราก็ถูกยังถูกบังคับอยู่นะเราก็ยัง ยังไม่ลดละนะที่จะยืนอยู่แถวๆเลนกลางนะเพราะเราเพราะว่าบางทีเนี่ย รถช่วงเช้าๆบางทีก็จะออกซ้ายตรงนี้ก็จะลำบากเหมือนกันนะว่าเขาจะบางทีเขาจะมีเขาเรียกจอดกันนะ ก็เลยทำให้ออกซ้ายค่อนข้างที่เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างกระบะเนี่ยนะเขาก็จอดเห็นไหมแล้วก็ เนี่ยพอเราเข้ามาตรงนี้ฮะ ตรงปกติเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าเนี่ยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายตรงป้อมพระการตรงนี้ได้นะ แต่ตอนนี้เขาปิดไม่ให้เลี้ยวนะเพราะถ้าเกิดเราเข้าเลี้ยวเข้า เข้าซ้ายป้อมพระการนี้ได้นะเราจะง่ายเลยเพราะว่าเราจะไปเข้าตรงสำราญราษฎร์นะแล้วก็ไปออกตรง ตรง แยก แยกสะพานพระปกเกล้าได้ง่ายๆแต่พอดีเราโดน บังคับให้ตรงไปนะถ้าเกิดว่าเรา เข้าตรงสี่แยกเขาเรียกอะไรถนนดินสอตรงนี้ไม่ได้นะฮะให้เราไปเข้าตรงซอยที่เป็นอะไร อนุสาวรีย์เขาเรียกอะไรอนุสาวรีย์สิบสี่ตุลานะฮะแถวๆนั้นนะจะไปออกตรงแถวๆศาลเจ้าพ่อเสือนะแล้วก็วิ่งย้อนกลับเข้ามานะ วิ่งย้อนกลับมาทางด้านเขาเรียกว่าอะไรศาลาว่าการกรุงเทพนะแล้วก็ ไปวน เสาชิงช้านะฮะเข้า ด้านหลังด้านหลังของสวน สวนอะไรนะสวนออกกำลังกายอะไรสักอย่างนะแล้วก็ทะลุออกไปทางด้าน ดีโอสยามนะแล้วก็แล้วก็วิ่งขึ้นประปกไปอย่าดูผมวิ่งก็ได้นะ เนี่ย ตรงนี้นะพอดีเอ่อตรงนี้จริงๆถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้ไม่ทันนะตรงนี้ถ้าเกิดเราเบียดตรงนี้ไม่ทันนะเราก็อาจจะต้องโดน โดนบังคับอีกรอบเนี่ยให้ตรงไปตรงนั้นนะก็ไปเข้าตรงเอ่อ อนุสาวรีย์สิบสี่ตุลาเนาะแต่ว่าตรงเนี้ย ถ้าเราเข้าตรงนี้ได้มันก็ง่ายกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเข้าอนุสาวรีย์สิบสี่ตุลาเราเดี๋ยวเราก็ต้องมาออกตรงซอยข้างหน้านะครับที่เป็นซอยศาลเจ้าพ่อเสือนะเผื่อคน อ่าไม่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 รู้จักนะครับว่าจะมีข้างหน้าจะเป็น ซอยที่เป็นศาลเจ้าพ่อเสือที่เป็นศาลดังนะฮะที่อยู่แถวเสาชิงช้านะเนี่ย ก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวผมชี้ดูจะอยู่ขวามือนะครับจะอยู่ขวามือ นะเนี่ย ก็ นี่ฮะซอยข้างหน้านี่เลยวันนี้เอ่อจะมีแสงเข้ามานะครับโดยเฉพาะตรงแถวๆเสาชิงช้านะซอยเนี้ยครับซอยเนี้ยครับเนี่ยซอยเนี้ยที่มีกลวยนะซอยเนี้ยขวามันเข้าไปจะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะเอ่อตรงเนี้ย เดี๋ยวจะตรงแถวๆวัดวัดวัดสุทัศน์นะจะมีแสงเข้ามานิดนึงนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าเราติดกล้องแล้วก็แสงสาดเข้ามาอย่างเต็มที่นะติดไว้ตรงเอ่อ ม่านกันแดดนะเนี่ยตรงนี้เราก็จะต้องเลี้ยวไปวนนะตรงนี้ ขับยากนิดนึงนะเพราะว่าเขาไม่มีสัญญาณไฟกันเลยฮะนี่ไม่มีสัญญาณไฟคือเขาไปปุ๊บก็คือวิ่งได้เลยเนี่ยเราต้องรอจังหวะเนี่ยก็มาปุ๊บนะให้เราเข้าซ้ายนะอย่าเข้าขวานี่นะเข้าขวานี่กลับรถนะเข้าซ้ายแล้วก็ตรงเข้าไปตรงเนี้ยฮะปุ๊บนะเนี่ยลานลานลานีพันเนี่ยแล้วเอ่อตรงนี้เขาจะเป็นสวนสวนสวนออกกำลังกายอะไรสักอย่างนะตรงเนี้ย นะ นะแล้วเราก็ปุ๊บ ไปออกนี่น่าจะเป็นสวนลมมณีนาคนะน่าจะเป็นสวนลมจะซ้ายมือเราน่าจะเป็นสวนลมมณีนาคแล้วก็ไปออกตรง ด้านหลังของดีโอสยามที่วันนั้นเราพาไปเดินดูของ ขายแขกฮะสินค้าแขกพวกเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวของคนไทยอะไรตรงนั้นนะเนี่ยเราจะบอกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็น แถวบ้านปืนนะฮะ รู้สึกจะเป็นแถวบ้านปืนแล้วก็ ทะลุดีโอสยามมาทะลุดีโอสยามปุ๊บแล้วก็ไปวนเข้าตรงเพาะช่างนะเนี่ยเราจะวนเข้าไปทางที่เพาะช่างนะ เดี๋ยวผมจะไปส่งเพื่อนๆแถว วงเวียนเล็กนะฮะแล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปตรงนั้นเลยนะฮะนี่ตอนนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะเนี่ยเรามาปุ๊บเราก็เลี้ยวขวานี้ฮะถ้าเกิดว่าตรงนี้แถวๆนี้จะเป็นถนนค่อนข้างที่เป็นถนนเล็กนะถ้าเกิดว่าบางทีก็อาจจะเจอรถติดได้นะ เนี่ยมาปุ๊บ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 นะพอเรามาปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะปั๊บนะ ปุ๊บปุ๊บกลับที่พ่อเชาะพ่อช่างนะเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนที่วันนั้นเรามากันนะก็คือมาเส้นนี้ที่เรามาเดินร้าน เครื่องแต่งตัวแขกใช่ไหมเราเราก็มาเส้นนี้นะแล้วก็ ขึ้นพระปกไปนะตอนขึ้นพระปกมันจะมี ทางแยกนะมันจะมีทางแยกซ้ายจะเป็นพระ ซ้ายจะเป็น สะพาน วงเวียนเล็กนะขวาจะเป็นวงเวียนใหญ่นะ นะแต่ดีป้ายอาจจะไม่ชัดนะเพราะว่า แสงเข้านะ เราสังเกตได้ดีฮะ ซ้ายจะเป็นวงเวียนเล็กนะตรงที่ผมเข้าจะเป็นวงเวียนวงเวียนเล็กตรงที่อีกด้านนึงจะเป็นวงเวียนจะเป็นวงเวียนใหญ่เนี่ย เนี่ย ด้านขวาที่เขาเข้ากันไปเนี่ยอันเนี้ยเพราะด้านขวามือผมจะเป็นวงเวียนใหญ่ตัวนี้จะเป็นวงเวียนเล็กนะ เราจะต้องเข้าทางด้านนี้นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะอย่าไปออกขวานี่ฮะออกขวาไปยาวเลยฮะ เข้าซ้ายที่ไปฮะปึ๊บขึ้นไปก็จะวนขึ้นขึ้น ขึ้น สะพานพระปกไปนะ ถ้าเกิดว่าออกขวาจะเป็นรู้สึกจะเป็นสะพานพุทธนะ วนเข้าไปปุ๊บนะแล้วก็ ลากขึ้นไปนะลากขึ้นไปปุ๊บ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 นะพอลงมาปุ๊บก็จะเป็น วงเวียนเล็กฮะว่าถ้าเกิดว่าเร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 าขึ้นขวานะฮะแล้วเกิดเราขึ้นทางด้านทางเบี่ยงเมื่อกี้ทางขวามันจะกลายเป็นว่า เออเขาเรียกว่าอะไร มันจะกลายเป็นว่าเวลาเราจะลง วงเวียนเล็กอ่ะมันจะลงยากกว่านะเราก็เลย เอ่อ ขึ้นทางด้านซ้ายนะเพื่อว่าให้มันลงให้มันลงวงเวียนเล็กได้ง่ายขึ้นนะ โอเคประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราก็เอาไปส่งแถววงเวียนเล็กนะแล้วก็ขออนุญาตปิดเอ่อ คลิปไว้ที่ตรงจุดนี้เลยนะฮะ เนี่ยป้ายเขาเขียนวงเวียนใหญ่ก็จริงนะแต่เดี๋ยว ด้านหน้านะด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมี ถ้าเกิดว่าเรามาทางด้านขวาเนี่ยฮะเราเราจะมาออกตรงเราจะมาออกตรงนี้ฮะตรงตรงที่เป็นรถรถกระบะนะฮะที่เป็นหลังคาสูงนะแล้วเราต้องมาเบียดเข้าตรงนี้ซึ่งมันจะ ค่อนข้างที่จะยากนะ นะเราต้องค่อยๆเบียดเข้ามานะแต่ถ้าเกิดเรามาทางด้านนี้นะมันจะอยู่ มันจะอยู่แค่สองเลนนี้ก็คือเลนที่ผมวิ่งกับเลนข้างขวาผมนะซึ่งมันจะเบียดเข้าวงเวียนเล็กได้ง่ายกว่านะ เนี่ยปึ๊บนะเนี่ยเราเข้าวงเวียนเล็กตรงนี้นะปึ๊บเราก็ถึงเลยฮะมาเส้นเดิมก็คล้ายๆกับมาเส้นเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเส้นทางเอานะโอเคงั้นก็ประมาณแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไปเสียเวลาอ้อมอยู่ประมาณสิบกว่านาที <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับผม